ครับสวัสดีครับ อ่าวันนี้เราก็มาชมเหรียญกลมนั่งในปากหนุมานของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมกันนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้จะสร้างเมื่อปีพศสองห้าสองห้าครับ เป็นเหรียญตัวเนื้อทองแดงครับ คลิปที่แล้วเนี่ยผม ทำเหรียญกลมนั่งในปากหนุมาน ของหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยเหรียญนี้ไปเหรียญเดียวครับ ก็มีเพื่อนๆบางท่านเนี่ยส่งข้อความมาบอกว่าอยาก จะเห็นเหรียญของปลอม เอามาคู่กันนะครับวันนี้ก็เลยจัดให้ครับ เอามาให้ชมและศึกษากันครับ ในปัจจุบันเนี่ย เซียนพระปลอมเซียนพระดันเนี่ยเซียนพระเสริมเนี่ยระบาดหนักครับ บางท่านเนี่ยเอาพระสมเด็จปลอมๆ พระเบญจภาคีปลอมๆ พระรูปหล่อของหลวงพ่อเงิน พระหลวงปู่ทวด พระเนื้อดินเนื้อชิน พระรอดพระคงปลอมๆเนี่ยเอามาให้ชมและศึกษากันไปเนี่ยในในปัจจุบันเนี่ย ของปลอมเนี่ยมันระบาดหนักมากครับ บางท่านเนี่ยเก็บพระปลอมๆเนี่ย จนบ้านตัวเองเนี่ยกลายเป็นบ้านเซียนพระอุปโลก ทำ เฟซบุ๊ก ยูทูบ เล่าไปเรื่อยเปื่อยไป เล่นในเป็นแล้วพาคนอื่นเขาโง่ตามอีก ครับ ชาวหาพระเครื่องอะไรเนี่ย จะต้องศึกษากันไปนะครับ เล่นในกลุ่มคนที่เขาเล่นเล่นพระเครื่องเป็นครับอย่าไปเล่น ในกลุ่มพระปลอมเพ้อฝันไปครับ พระสมห้อยพระมาเนี่ยสมเด็จพระเบญจภาคีต่างๆ พระรอดพระคงพระหลวงพ่อเงินหลวงปู่ทวด ห้อยมาทีเนี่ย มีแต่ของปลอม ห้อยมาเนี่ยเอาให้เด็กมันหัวเราะเล่นเปล่าๆครับชาวหาพระเครื่องอะไรเนี่ย สิ่งสำคัญนะครับขอให้มันแท้มีจุดตำหนิเท่านั้นนะครับ ห้อยไปเนี่ยไม่อายใครครับ สีฝาห้อยพระปลอมๆไปแล้วเพ้อฝันไป ครับ ผมก็มาแนะนำ ก่อนที่จะ เข้าชมกันนะครับ ครับ ด้านซ้ายมือของจอภาพเนี่ยเป็นเหรียญ อของแท้ครับ ส่วนด้านฝามือของจอภาพเนี่ย จะเป็นเหรียญปลอมครับ ทั้งสองเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญเนื้อทองแดงครับ ครับ เนื้อทองแดงเหรียญแรกเหรียญแท้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำครับ พิมพ์เนี่ยจะคมชัดมากครับสังเกตง่ายๆครับ ส่วนเหรียญปลอมเนี่ย เนื้อจะออกอทองแดงรมน้ำตาลหน่อยครับ ครับเหรียญรุ่นนี้ระบาดหนักในสนามพระเลยครับ สนามพระในกรุงเทพนะครับต่างจังหวัดเนี่ยผมก็เจอแค่ บางส่วนครับ ครับ ส่วนมากที่เราเจอของปลอมกันเนี่ยจะเป็นบล็อกนี้ครับ ระบาดหนักตามสนามพระต่างๆครับ เหรียญปลอมเหรียญนี้ ถ้าเป็นอยู่ถ้าอยู่ในสนามขายส่งพระปลอมเนี่ยก็จะมีราคาอยู่ที่ยี่สิบบาทครับ แต่เหรียญนี้ผมไปเช่ามาจากสนามพระทั่วไปครับราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับ พอดีเพื่อนๆเนี่ยอยากชมเหรียญ ของปลอมเนี่ย ผมก็เลยไปเช่าเหรียญราคาหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเอามาให้ชมศึกษาครับ ไม่ได้ไปเช่ามาจากสนามขายส่งนะครับถ้าสนามขายส่งเนี่ย ก็จะตกอยู่ที่ราคายี่สิบบาทเท่านั้นครับ เอามาให้ชมศึกษากันครับ บางท่านเนี่ยทำ Facebook YouTube พระอุปโลกไปเนี่ยได้โล่พระได้โล่พระอุปโลกไปครับ ในเฟซเอ่อ Facebook YouTube เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยถ้าใครทำยอดถึงเป้าหมายเนี่ยเขาก็จะให้โล่ครับ บางท่านเนี่ยได้โล่ YouTube พระอุปโลกมาเอามาไว้บ้าน ครับ ต้องดูก่อนนะครับว่าโล่ที่เราได้เนี่ยมันโล่อะไรโล่พระอุปโลกหรือโล่พระแท้ ครับ เขาหากันเนี่ยจะต้องศึกษากันนะครับ ครับ เหรียญแท้เนี่ยพิมพ์ก็จะคมชัดครับ และก็ให้มาสังเกตตรง ใต้ฐานที่ หลวงพ่อเปิ่นเนี่ยท่านนั่งอยู่ครับตรงนี้ถ้าเป็นของแท้เนี่ย ก็จะมี เส้นแตกเส้นเกินเนี่ย ปรากฏอยู่ที่ใต้ฐานครับตรงนี้ครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ตรงนี้ครับ ก็จะมีแบบเส้นขีดกันเกินอยู่ใต้ฐานครับมองเห็นชัดครับ ในหนังสือพระเล่มแดงของวัดบางพระเนี่ยก็จะเห็น เห็นอยู่เลยครับว่ามีเส้นแตกเกินอยู่ตรงนี้ครับ ส่วนเหรียญปลอมด้านฝ่ามือของจอภาพเนี่ย พิมพ์จะไม่ชัดและลึกครับ พิมพ์จะเบลอๆครับแล้วก็แล้วก็มันจะหนาหนาหนาๆด้วยครับความคมมันมันมันไม่ได้ครับ เนื่องว่า ถอดพิมพ์มาจากของแท้ครับ ความคมมันไม่ได้ครับมันจะเบลอๆหนาๆหน่อยเลย อ่าและใต้ฐานเนี่ยของปลอมเนี่ยก็จะไม่มีเส้นขีดอย่างที่ผมบอกไปนะครับ เส้นขีดใต้ฐานนะครับ ของปลอมครับ บล็อกนี้ระบาดหนักที่สนามพระเครื่องนะครับ เซียนพระต่างๆนี่โดนกันมาเยอะครับ โดนเสร็จแล้วเอาไปเล่นเป็นของแท้ปล่อยหลอกเช่าหลอกซื้อกัน ตามสนามพระต่างๆเนี่ยเยอะครับ โดนกันมาเยอะ ฝ่าจะรู้เนี่ยก็เสร็จครับ บางท่านเนี่ยเล่นแต่พระปลอมๆบ้านตัวเองเนี่ยมีแต่บ้าน มีแต่พระอุปโลกเต็มบ้านไปหมด การเล่นหาพระเครื่องเนี่ยสำคัญที่สุดคือเล่นแล้วมันต้องมีพัฒนาขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามไป จากเมื่อก่อนเล่นไม่เป็นเนี่ยก็เริ่มหัดขยับขยับมาเล่นเป็นเป็นมาทีนิดทีหน่อยไป ครับ ในปัจจุบันเนี่ยบางเซียนบางท่านเนี่ย เล่นเล่นไม่เป็นเล่นปลอม เช่าตามแผงตลาดนัด ตามหลังตลาดเนี่ยพระมันปลอม บางท่านเนี่ยไปเล่นพระปลอม อ่าเล่นพระกอง ห้าห้าองค์ร้อย องค์ละร้อยองค์ละแปดสิบบาทอะไรเงี้ยของปลอมตามสนามพระต่างๆเนี่ย มันเสี่ยงครับอย่างนั้นครับ เขาไม่เอาพระวัดระฆัง องค์องค์ละล้านเอามาขายองค์ละยี่สิบนะครับในปัจจุบันเนี้ย พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยองค์ละยี่สิบบาท ที่สนามขายส่งพระปลอมเนี่ยเยอะแยะครับ ชาวหาพระเครื่องเนี่ย ถ้าเราไม่รู้เลยรู้เลยว่าของปลอมเนี่ยมันระบาดหนักเนี่ยเราก็จะเสียเงินหนักครับ ครับเดี๋ยวมาชมของแท้ๆกันก่อนนะครับ ดูพระไปคุยกันไปครับแนะนำไม่อยากให้เล่นพระปลอมไปครับ ครับ เหรียญเนี้ยเป็น เหรียญ เหรียญกลมนั่งในปากหนุมานของหลวงเปิ่น ของแท้นะครับ ความคมชัดของแม่พิมพ์เนี่ยจะจะเห็นได้ชัดครับ ห้อยพระแท้ไปไม่อายไม่อายใครครับดีฝ่าไปห้อยพระปลอมๆพระเบญจภาคีปลอมๆพระเพ้อฝันไป เอาไปให้เด็กมันหัวเราะ ครับผมตันหน้าครับ ครับไปเรื่อยๆครับ ครับด้านหลังครับ ครับ ครับ ก่อนอื่นนะครับ ครับ ครับให้มาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงตรงที่ผมบอกไว้เนี่ย ของแท้ๆเนี่ยก็จะมีเส้นเกินอยู่ตรงนี้ครับ เห็นชัดครับ เล่นง่ายๆครับ ครับเส้นเกินเส้นแตก มันจะเรียงๆกันอยู่ตรงนี้ครับ ส่วนของปลอมมันจะไม่มีครับ ครับเป็นคลิปที่สองที่ผม ทำมาให้ชมศึกษาครับ ประมาณนี้ครับง่ายๆครับ ครับ ขอบข้างครับ ขอบข้างด้านนี้อ่ามันจะออกเหลืองๆนะครับพอดีผมแกะจากกรอบมาแล้วมัน มันเอ่อมันชนกับขอบก็เลยเอ่อลมดำตรงนี้มันจะหายไปหน่อยครับ ครับดูกันไปได้ครับมีประโยชน์ทุกมุมครับ ครับเหรียญนี้ทำมาให้ดูรอบครับแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูไปในเหรียญที่สองดีกว่าครับ ใครดูใครใครดูใครตามเนี่ยก็จะได้ สิ่งดีไปนะครับ เอาไว้ เผยแพร่ได้ครับ พระปลอมระบาดหนักนะครับ ทั้ง กลุ่มพระเบญจภาคีทั้งเหรียญต่างๆเนี่ยของปลอมระบาดหนักครับ เหรียญพระบุโรกเนี่ยระบาดหนักมากในในปัจจุบันนี้ ทำ เฟซบุ๊ก YouTube เอาพระปลอมมาเผยแพร่บอกเป็นพระแท้ เล่าไปเรื่อยเปื่อย ครับ ครับ สังเกตนะครับของปลอม ของปลอมเนี่ยแม่พิมพ์มันจะไม่ชัดครับแต่ถ้าเป็นของแท้ๆเนี่ยพิมพ์เนี่ยมันจะคมและชัดมากครับ เนื้อเหรียญเนี่ยมันออก อทองแดงรมดำครับ ครับสังเกตนะครับตรงนี้ สำคัญครับตรงนี้ครับ มาเน้นให้ดูตรงนี้ครับ ครับเดี๋ยวมาดูเหรียญปลอมกันดีกว่าครับ ครับ เนี่ยครับเหรียญปลอมครับ เหรียญปลอมเหรียญปลอมเนี่ย ตัวแม่พิมพ์เนี่ยมันจะไม่ชัดครับมันจะเบลอเส้นมันจะใหญ่แต่มันจะหนา เนื้อจะเป็นเนื้อทองแดงครับแบบ แบบเก่าๆแบบ แบบไม่ไม่สวยอย่างเงี้ยครับ ไม่สวยไม่มีความคมชัดไม่มีการโดดเด่นครับ ครับ บล็อกรุ่นนี้เซียนพระต่างๆเนี่ยโดนกันมาเยอะครับ ตีตีเล่นเป็นของแท้ไปครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ โดนกันมาเยอะครับ เจ็บกันมาเยอะ ครับ เหรียญปลอมๆเนี่ยครับสังเกตนะครับ ตรงนี้ มันจะไม่มีเส้น แตกหรือเส้นที่มันเกินขึ้นมาครับ ตรงนี้ครับ สังเกตง่ายๆครับมองปุ๊บมองแวบเดียวเนี่ยจะต้อง รู้เลยว่ามันไม่มีเส้นแตก ถ้าของแท้เนี่ยมันจะมีเส้น แตกเกินมาครับ ความ ความคมชัดของเหรียญเนี่ยมันผิดผิดปกติไปเลยครับ บางคนเนี่ยเอาเหรียญนี้มาเล่นเป็นของแท้ไปเนี่ย ก็ไม่ว่ากันครับคนมันเล่นไม่เป็นก็เราก็จะไม่รู้จะบอกยังไงนะครับมันก็ต้องบอกอีกจังหวะหนึ่งคนมันเล่นไม่เป็น ครับ ถ้าถ้าเล่นเป็นแล้วก็ อ่าก็วางไว้ครับก็ก็แค่นั้นนะครับคนเรามันมีโอกาสเล่นกันพลาดได้เสมอครับ ไม่มีใครเก่งกันมาตั้งแต่เกิดนะครับ ก็ต้องเล่ากันตรงนี้ก่อนกันก่อนครับ ในปัจจุบันเนี่ย ตามสนามพระต่างๆเนี่ย ตอนนี้พระต่างๆเนี่ยย้ายขึ้นไปอยู่บนห้างกันหมดแล้วนะครับในปัจจุบันเนี่ย เนื่องจากว่าบนห้างเนี่ย ศูนย์การค้าต่างๆเนี่ยเขา ร้านค้าต่างๆเนี่ยเขาปิดกันไปเป็นจำนวนมาก เขาก็เลยเอาไปเช่า ทำเป็นสนามพระอยู่บนห้างต่างๆ ในปัจจุบันเนี่ย พระขายส่งพระปลอมเนี่ยขึ้นไปอยู่บนห้างกันเยอะครับ ทั้งพระทั้งพระปลอม พระเสริมพระก๊อป พระสมเด็จปลอมๆพระหลวงพ่อเงินปลอมๆ พระหลวงพ่อเงินเนี่ย ตามสนามขายส่งพระปลอมเนี่ยราคาห้าสิบบาทเท่านั้นครับ แต่ถ้าไปอยู่บนห้างเนี่ยราคาตั้งแต่สามร้อยบาทขึ้นไปครับ พระสมเด็จ องค์ละยี่สิบบาทจากสนามขายส่งพระปลอมเนี่ย ตอนนี้ขึ้นไปอยู่บนห้าง ขายองค์ละละ ละร้อยบาทขึ้นไปเนี่ยก็ได้กำไรเยอะแยะครับ เช่าหาพระเครื่องอะไรกันเนี่ยระวังนะครับ พระปลอมบนห้าง กับกลุ่มบ้านเซียนพระอุปโลกเนี่ย บอกว่าเช่ามาโอ้ยเอามาจากบ้านหลังนี้บ้านพระอุปโลกก็ดี มีแต่พระปลอมทั้งนั้น ครับ สังเกตนะครับ ของปลอมไม่มีเส้นแตกครับ ครับด้านหลังเนี่ยมันก็จะ ไม่ค่อยคมครับแต่ความเก่าเนี่ย มันก็ยังพอได้พอถูไถ การถูไถไปให้เราขายได้ครับ ตีเป็นของแท้ ของเก่าอะไรเงี้ยพอได้ครับ แต่จริงๆมันเป็นของปลอมเลียนแบบมาจาก สนามพระต่างๆครับที่มีกระจายขายอยู่ทั่วไปครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ครับ ครับเหรียญปลอมครับ ขอบเหรียญปลอมครับ เอาไว้รอขายได้ครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ครับ ในกลุ่มเซียนพระต่างๆที่เล่นพระไม่เป็นนะครับ ขอบข้างครับ ขอบข้างครับ ขอบด้านข้างของของเหรียญปลอมครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสองเหรียญมาประกบกันให้ดูครับ เนี่ยครับ ของแท้ๆเนี่ย จะมีเส้นแตกเส้นเกินนูนออกมาครับ ส่วนของปลอมเนี่ยมันจะราบเรียบเลยครับ สังเกตนะครับของแท้จะมีเส้นแตกและเส้นแตกและเส้นนูนออกมาตรงนี้เลยครับ ส่วนของปลอมเนี่ยเส้นจะ ไม่มีเลยครับจะราบเรียบไปเลย พยายามดูเลขสากันไปนะครับ ด้านซ้ายมือเจ้าภาพคือเหรียญแท้ฝามือคือเหรียญปลอม สนามครับ ความคมความชัด มันจะผิดกันครับ ครับ เส้นแตก นูนออกมาเห็นชัดครับของปลอมไม่มีเลยครับ ครับ วันนี้ผมก็เลยเอาเหรียญกลมนั่งในปากหนุมาน เนื้อทองแดงลมดำ ของหลวงเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐม ที่จะสร้างเมื่อปีพศสองห้าสองห้าเนี่ย เอามาให้ชมได้ศึกษาหวังว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน คงชอบนะครับส่วนผมก็ มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตาม ด้วยนะครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้นะครับ ครับ ดูกันไปศึกษากันไปนะครับครับส่วนผมก็มีแค่นี้ครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ